สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตาที่3 Trinate channel จักรวาลการเรียนรู้โดยดิฉันตรีเนตรวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ ตอบคำถามที่ท่านผู้ชมถามกันมาหลังไมค์มากมาย แต่วันนี้ก็หนีไม่พ้นเรื่องฮวงจุ้ยของบ้านอีกแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็ได้ตามที่เรียนท่านผู้ชมตลอดมานะคะว่า ชีวิตของคนเรานั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านที่ทำงานที่ไหนก็แล้วแต่หนีไม่พ้นเรื่องของฮวงจุ้ยพลังธาตุธรรมชาติแล้วท่านผู้ชม วันนี้ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วนะคะว่าจากข่าวรายวันไม่ว่าจากข่าวทางสื่อด้านใดก็ตามท่านผู้ชมจะเห็นว่าจะมีปัญหาเรื่องเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิดกันข้างบ้านติดกันหรือตรงข้ามบ้านกันแล้วแต่จะมีปัญหามาจากเรื่องบ้านทั้งนั้น นอกจากนั้นนะคะ คนในบ้านสามีภรรยาก็มีปัญหาทะเลาะวิวาทกันหย่าร้างกันถึงบางคนก็ถึงเป็นคดีฟ้องร้องกันก็มี เคยรักกันหวานชื่นแต่อยู่ไปได้ไม่นานประมาณ 2 หรือ 3 ปี เกิดความขัดแย้งจากหลายสาเหตุทำให้อยู่กันไม่ได้ จากเรื่องบางทีก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหยุ่มหยิมหยุ่มหยิมนี่แหละค่ะ หรือบางคนก็พ่อแม่ไม่มีปัญหา แต่ลูกมีปัญหา หรือลูกอาจจะมีปัญหากับพ่อแม่ หรือบางทีสามีภรรยาก็มีปัญหากัน หรือบางทีก็มีมือที่3เข้ามา ทั้งที่ไม่น่าว่าจะเป็นไปได้ ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นข่าวรายวันอะไรก็ตาม สังเกตให้ดีว่ามาจากส่วนใหญ่แล้ว เกิดจากความร้อนรุ่มทางอารมณ์ของ ผู้คนโดยทั่วไป อันนี้แหละค่ะที่ฉันเคยเรียนท่านผู้ชมในบางตอนไปว่า ยุคนี้เป็นยุค9เป็นยุคของธาตุไฟ เพราะฉะนั้นหรือเป็นธาตุไฟของโลก ถ้าเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์หรือฮวงจุ้ยวิทยาศาสตร์หรือฮวงจุ้ยที่ว่าด้วยพลังงานธาตุธรรมชาติดินน้ำลมไฟแล้วนะท่านผู้ชม ยุคนี้ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนับไปประมาณ 20 ปีท่านผู้ชม ถือว่าเป็นยุค9ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ พิสูจน์และกำหนดกันไว้นะคะว่ายุค9นี่เป็นยุคของธาตุไฟของโลก นั่นก็คือเทพแห่งธาตุไฟหรือพูดกันเพราะๆว่าเทพแห่งอัคนีเป็นผู้ครองโลกครองเมืองนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจะเต็มไปเรื่องของไฟเช่นไฟไหม้ฟ้าผ่าไฟฟ้าช็อตนู่นนี่นั่น อันนั้นคือเป็นเรื่องของทางโลก แล้วก็อากาศร้อนจัดบางทีก็ไฟไหม้กองขยะก็เกิดขึ้นได้ ไฟไหม้ป่าจากอาการที่ ร้อนแรงโดยธรรมชาติ หรือเกิดการทิ้งเศษไฟไปนิดเดียวก้นบุหรี่นิดเดียวไฟก็ไหม้ได้ เพราะมันพร้อมที่จะลุกแล้วว่ายุคนี้เป็นยุคของธาตุไฟ บางทีที่ควรมีน้ำกลับกลายเป็นแห้งแล้งร้อนจัด ที่ที่ควรมีน้ำกลับไม่มี ที่ควรไม่มีน้ำกลับมี นี่คือเป็นเรื่องของผิดปกติของในยุคนี้แล้วท่านผู้ชม แต่ความรุนแรงนั้นสังเกตได้ว่าจะเกิดเป็นเรื่องของธาตุไฟเป็นหลัก บางทีอยู่เฉยๆเกิดไฟฟ้าช็อต บางคนก็บอกสาเหตุไม่ได้ว่าเป็นไฟฟ้าช็อตเพราะลัดวงจร หรือไฟฟ้าช็อตเพราะมีการเขาเรียกว่าเปิด เขาเรียกเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้นาน หรือเครื่องไฟฟ้าเกิดมีปัญหา แม้กระทั่งที่เป็นข่าวเศร้าโศกสลด เมื่อไม่นานมานี้คือตลาดนัด ที่ขายสัตว์เลี้ยงสัตว์ประหลาดสัตว์สวยงามนะคะ ก็ยังเกิดไฟไหม้หลายคูหา แล้วก็น้องๆน้องแมวน้องหมากระรอกงูเต่าอะไรทั้งหลายก็เสียชีวิตไปมากมายเห็นแล้วน่าสงสารนะท่านผู้ชมน้ำตาไหลเลยทีเดียวละค่ะสงสารในชีวิตสัตว์ทั้งหลายที่ไม่สามารถจะหนีเอาตัวรอดได้ ก็อยู่ในกองไฟเห็นไหมคะ และบางทีวัดที่นั่นที่นี่บ้านที่นั่นที่นี่มีไฟไหม้โรงงานไฟไหม้ บ้านอยู่อาศัยไฟไหม้แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราเองบ้านอาจจะไม่ได้ไฟไหม้แต่บางครั้งไฟมันไหม้ในคลื่นความคิด ไฟไหม้ในใจ แล้วก็ทำให้ไฟไหม้ในใจของเราไม่พอ แล้วก็ความร้อนจากความร้อนในคลื่นความคิด ความร้อนในจิตของเรานั้นแผ่ออร่าแห่งความร้อนออกไปสู่คนรอบข้าง คือคนใกล้ชิดในครัวเรือน อาจจะเป็นคู่สามีภรรยาพ่อแม่ลูกอยู่ในบ้าน หรือพี่น้องก็ตาม ถ้าไม่มีสิ่งใดเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทำให้เกิดการรั้งให้เกิดให้มีสติเอาไว้แน่นอนละค่ะ ไอแห่งความร้อนจากอารมณ์คลื่นความคิดจิตใจความร้อนพุ่งพล่านก็ทำให้เกิดทะเลาะวิวาทฆ่ากันตายได้แม้กระรักกันแค่ไหน ก็ยังเผลอแป๊บเดียวฆ่ากันตายได้ตามที่เป็นข่าวนะท่านผู้ชม นี่คืออำนาจของพลังธาตุไฟจากภายนอก จากแสงอาทิตย์ที่ร้อนจ้า แล้วเข้ามาสู่ร่างกายของเราและร่างกายของเรานั้นมีความร้อนอยู่แล้ว จากเรื่องของคลื่นความคิดที่พยายามทำให้เรามีร้อนรุ่ม เช่น บางคนมีปัญหาด้านวิกฤตเศรษฐกิจเรื่องการเงินการทองการงานมีปัญหารายได้ไม่พอกับรายจ่าย หรือบางคนปล่อยหนี้ไปแล้วลูกหนี้โกง หรือบางคนไปยืมเจ้าหนี้มาแต่ไม่สามารถจะผ่อนเจ้าหนี้ได้ก็โดนเจ้าหนี้ทุบทำร้าย แทนที่จะเมตตาทำคุยกัน หรือบางคนตั้งใจจะเหนียวหนี้ซะงั้นแหละ มีเงินพร้อมที่จะคืนเจ้าหนี้ได้ก็ไม่จ่ายเหล่านี้แหละค่ะ หรือบางคนก็ไม่รู้จักวางแผนการเงินได้เงินมาเท่าไหร่ ก็ใช้อย่างฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายยามจำเป็นเข้า ไม่มีเงินจะใช้ก็ต้องไปปล้นจี้ฆ่าลักขโมยบางคนก็เริ่มจากลักของในบ้านก่อน บังคับเอาเงินจากพ่อแม่ บางคนก็อาการร้อนรุ่มเพราะการติดยาไม่ว่าจะเป็นกัญชายาบ้ายาเมาก็แล้วแต่นะคะ มันมีผลคลื่นความคิดทั้งหมดทำให้ขาดสติบางคนก็หลงผิดคิดว่าอาจจะอ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะบอกว่าเห็นผีมาสั่งให้ฆ่ามีคนนั้นมาสั่งให้ฆ่าหรือเขาจะมาฆ่าเราเราก็เลยฆ่าเขาซะก่อนกลายไปอ้าวคนที่ตายที่เราไปฆ่านั้น กลายเป็นพ่อแม่บุปการีของตัวเองเหล่านี้แหละค่ะเหล่านี้เกิดจากการเลือกบ้านผิดก็มีส่วนนะคะ บางคนเนี่ยอยู่ในบ้านไปเลือกบ้านเนี่ยท่านผู้ชมคะบ้านที่เราอยู่นั้นน่ะถ้าทำเป็นแบบนี้ไปเลือกบ้านร้อนรุ่มแน่นอนละค่ะอยู่ได้ไม่เกิน2ปีมีปัญหาแน่นอน ยิ่งตอนนี้วิกฤตเศรษฐกิจยุคธาตุไฟ1ปีก็เห็นผลแล้วล่ะค่ะเช่น สามีภรรยาอาจจะทะเลาะวิวาทกันจากการหึงหวง หรือมีการมีกิ๊กมีมือที่3เข้ามา หรือจะเรื่องเงินเงินทองทองอาจจะอีกฝ่ายหนึ่งใช้ฟุ่มเฟือยไม่มีการขมิบขแมไม่มีการวางแผนที่ดี หรือบางคนเกิดจากการวางตัวเขาเรียกว่า ไม่มีการให้เมตตาธรรมไม่รู้จักการให้อภัย ผิดนิดผิดหน่อยก็คอยจับผิดกัน หรือบางคนก็เอาแต่ใจตัวเองไม่ได้สนใจเลยว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านในครอบครัวพี่น้องพ่อแม่ลูกแล้วแต่ ก็ไม่ได้ดูแลกัน แม้กระทั่งคนที่เป็นแม่บ้านที่มาเป็นลูกจ้างในบ้านก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าขาดคุณธรรมขาดสิ่งยึดเหนี่ยวบางทีแม่บ้านเองก็เป็นคนที่ใจร้อน มีอารมณ์ร้อนขาดสติ ก็จะโวยวายไปไม่ได้คิดว่านั่นคือเจ้านายนั่นคือ ลูกๆหลานๆของเจ้านาย ก็เกิดมีปัญหากับเจ้านายได้สุดท้ายก็อยู่กันอย่างไม่มีความสุข ก็ต้องตกงาน หรืออาจจะมีการทำร้ายกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานก็แล้วแต่ก็คือถ้าจากบ้านอารมณ์ร้อนไปทำงาน ก็มีปัญหาได้เช่นเดียวกันนี่คือปัญหาของธาตุไฟ แล้วการซื้อบ้านเนี่ยท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์หรือคอนโดมิเนียมจะเป็นอะไรก็แต่นะคะท่านผู้ชม ต้องดูประวัติด้วยว่าประวัติที่มาของบ้านที่ท่านผู้ชมไปซื้อนั้นเป็นอย่างไรฮวงจุ้ยดีไหมเช่นบ้านนั้น เคยมีปัญหาคดีความถูกยึดแล้วมาขาย หรือบ้านหลังนั้นมีเกิดไฟไหม้มาก่อน บ้านหลังนั้นมีการฆ่ากันตายมาก่อน บ้านหลังนั้นอยู่กันแล้วตบตีสารพัดบ้านเหล่านั้นอยู่แล้วรวย บ้านเหล่านั้นอยู่แล้วมีความสุข แต่ทำไมเขาถึงขาย เราต้องหาเหตุผลของการขายก่อน ถ้าเขาขายด้วยเหตุผลในทางลบ เราก็ไม่ควรจะรับมา เพราะจะทำให้เรารับพลังลบนั้นด้วย เพราะว่าเราเองในภาวะอารมณ์ของธาตุไฟ เราก็มีความร้อนรุ่มอยู่แล้ว เพราะในตัวเราทุกคนนั้น มีพลังธาตุดินน้ำลมไฟอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะท่านผู้ชม ตัวเราคือธาตุไม้ แต่ส่วนประกอบในนี้คือดินน้ำลมไฟ แล้วก็ยามที่ร้อนรุ่มเข้ามา ใจเราก็ร้อนธาตุไฟเราก็เยอะ เห็นไหมคะ บางคนร้อนจนกระทั่งกินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็เป็นปัญหาธาตุไฟเผาผลาญทำให้เป็นโรคลำไส้ โรคกระเพาะอาหารนั่นแหละท่านผู้ชม แล้วโดยเฉพาะการเลือกบ้านจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์บ้านแฝดหรืออาการทาวน์โฮมก็แล้วแต่ยิ่งต้องระวังให้มากนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเป็นคนดีที่เข้าไปอยู่จะเป็นบ้านใหม่ก็ตาม แต่ถ้าคนไปอยู่ข้างๆเป็นคนที่ขาดเมตตาธรรมขาดคุณธรรม เป็นคนที่เห็นแก่ได้ เป็นคนที่เป็นโลภทำอะไรไม่ได้คิดถึงคนข้างๆ ท่านผู้ชมก็ต้องดูดีๆนะคะว่าเราอยู่ที่นั่นอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ หรือถ้าหากว่าเราเป็นคนกระทำผิดซะเองไปทำให้ชาวบ้านที่เขาอยู่ก่อนนั้นไม่มีความสุข เราก็จะถือว่าเป็นมนุษย์ที่ถือว่าเป็นสัมภเวสีที่ตัวเป็นๆนี่แหละค่ะ และจะบาปหนาทีเดียว ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราทำตัวเป็นให้เขาเรียกว่าพลังเจ้ากรรมนายเวรแห่งธาตุไฟเข้ามาสวมตัวเรา และเราไปอาละวาดไปทำร้ายให้บ้านข้างๆนั้นเขาไม่มีความสุข ให้เขาเกิดการล้มป่วยมากกว่าเดิม ให้เขาเครียดมากกว่าเดิม ให้เขาอยู่ไม่ได้ลูกเล็กเด็กแดงต้องมีปัญหากัน เพราะเราเป็นผู้ไปก่อทำให้เกิดพลังลบเกิดขึ้นกับบ้านข้างๆ อันนี้ถือว่าบาปที่สุดแล้วค่ะท่านผู้ชม บาปนั่นคืออะไร บางคนบอกว่าบาปเนี่ย จับต้องไม่ได้ท่านผู้ชมคะ บาปนั่นก็คือความดีงาม ก็คือความสุข บุญ บาปนั่นคือความทุกข์ขออภัยค่ะ บาปนั่นคือความทุกข์ความชั่ว แต่ว่าบุญคือความสุขความดีที่ทำให้เรามีความสุขไปที่ไหนเราก็สบายใจว่าเราได้ทำความดี แล้วคนก็จะมองเราในแง่บวก แล้วเราก็จะมีมิตรหน้าตาเราก็สดใสมีความสุข มี relationship กับทุกคน คนก็อยากคุยกับเรานะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นการเลือกบ้านหนึ่งท่านผู้ชมต้องเลือกหนึ่งทำเล location ว่าอยู่ใกล้อะไรนะคะ อันที่2ก็คือเลือกประวัติของบ้าน 3 รูปทรงของบ้าน 4สีของบ้าน 5 เราต้องดูว่าเราเข้าไปแล้วรู้สึกร้อนรุ่มไหมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอยากรู้รายละเอียด เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาแต่ละบ้านนี่จะไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม วิธีแก้ไขก็มีถึงแม้เราไปซื้อมาแล้ว ซื้อผิดแล้วเราแก้ไขได้เพราะบ้านทุกหลัง ไม่มีอะไรที่จะถูกฮวงจุ้ยพลังธาตุธรรมชาติ 3 อย่างนี้ไม่มีทางถูกแล้วค่ะ แต่เราแก้ได้ ถ้าเรากรรมเราหมดเราจะพบคนมาช่วยเหลือเพราะนั้นสอบถามหลังไมค์ได้นะท่านผู้ชม ยังไงก็ให้ทุกท่านเลือกบ้านให้ถูกทางใจเย็นๆปรึกษาดิฉันได้นะคะ ยินดีค่ะ พบกันคราวหน้านะคะ ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ